สวัสดีวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ วันนี้เป็นวันดีนะครับสำหรับพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีน วันตรุษจีนนั่นเอง วันนี้เป็นวันไหว้ด้วยนะครับ ก็ฤกษ์งามยามดี วันนี้พี่หนุ่มก็มีต้องไปดูงานตอกเสาเข็มฤกษ์ของบริษัททำบ้านพักพร้อมออฟฟิศ มีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังพร้อมกับเครื่องหมายคำถามนะครับ ตัวโตๆนะครับพี่หนุ่มตั้ง status ไว้ เจ้านายนำบุคลากรในหน่วยงาน ออกไปทำงานส่วนตัวนะครับ ย้ำว่างานส่วนตัวนะครับ โดยการนำบุคลากรออกมา 5-6 ท่าน รถที่นำมาใช้ก็เป็นรถของหลวง น้ำมันที่ต้องเติมรถมา ก็น่าจะเป็นน้ำมันหลวงนะครับ พร้อมทั้งเครื่องมือเครื่องใช้และอุปกรณ์ก็น่าจะเป็นของหลวงนะครับ พี่หนุ่มตั้งเครื่องหมายคำถามตัวโตๆไว้ ว่าผิดกฎหมาย ผิดระเบียบหรือไม่ ผิดอย่างไร ใครรู้ หรือมันเคยมีมาตรฐานของคำพิพากษาศาลฎีกา อยู่ในเลขที่ใดบ้าง คดีเคสแบบนี้ ตัวอย่างแบบนี้มีให้เห็นเช่นไร ถ้าเพื่อนๆค้นหาเอามาแปะไว้ในคอมเมนต์ให้พี่หนุ่มด้วยนะครับ ตั้งคำถามนะครับ บุคลากรในหน่วยงานราชการหน่วยงานหนึ่งนำบุคลากรนะครับ ออกมา 4-5 ท่าน มาทำงานส่วนตัวนะครับ ใช้มาทำงานส่วนตัวดีกว่านะครับ ใช้มาทำงานส่วนตัว นำรถหลวงมาด้วยนะน้ำมันที่เติมรถมาก็คงจะเป็นของหลวงนะครับ พร้อมทั้งอุปกรณ์ที่เอามาใช้ทำงานก็น่าจะเป็นอุปกรณ์ของหลวงนะครับ และที่สำคัญมาในวันและเวลาราชการ ระบุไว้นิดหน่อย เมื่อวานครับเมื่อวานคือวันพุธที่ 10 มกกุมภาพันธ์ 2564 พี่หนุ่มเห็นคาตานะครับ พร้อมถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐาน ถามตอบอยู่ในนั้นเรียบร้อยแล้วแต่ขออุบเป็นความลับขั้นสุดยอดไว้ก่อนนะครับ เราจะดำเนินงานในฐานะของกลุ่มพรรคใหม่แต่ยังรอก่อนนะครับ เรื่องพวกนี้รอได้นะครับไม่รีบร้อนไม่มีหมดอายุความนะครับ เรื่องมันเผยแพร่ออกไปเมื่อไหร่มันก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ตอนนั้นนะครับ ซึ่งเราพี่หนุ่มก็ตั้งเครื่องหมายคำถามตัวโตๆนะครับเพราะเคยได้ยินได้ฟัง ข้าราชการหน่วยงานหนึ่งเอารถออกมาใช้ส่วนตัวนะครับ ก็ยังถึงขั้นผิดวินัยร้ายแรงนะครับ เอารถไปรับลูก ซึ่งมันอยู่ในเวลาราชการ มันก็ผิดนะครับเอารถ มาซื้อของส่วนตัว ก็ผิดนะครับแล้วเคสนี้ที่พี่หนุ่มเห็นมากับตา มีคลิปถ่ายไว้กับมือ พร้อมพูดคุยปราศัยด้วยนะครับ ถามตอบว่ามาจากไหนมาทำอะไรใครให้มาทำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มันยังอยู่ในขั้นตอนของการ ทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ก็เลย ถามไว้ ในคลิปนี้ ว่าผิดหรือไม่ ที่เจ้านายระดับสูง ในหน่วยงานหนึ่ง ใช้ให้บุคลากรในหน่วยงาน ออกมาปฏิบัติหน้าที่ข้างนอก ซึ่ง เอามาทำงานส่วนตัวนะครับโดยที่ใช้รถของหลวงนะครับ น้ำมันหลวง เครื่องมือหลวง มาทำงานส่วนตัวของตนเอง นอกเขตพื้นที่ หน่วยงานของตัวเอง ข้ามจังหวัดมาด้วยนะครับ มันเกิดอะไรขึ้น เอ๊ะ เราประชาชนจ่ายเงินภาษี เป็นเงินเดือนให้ท่าน ดูแลครอบครัวท่านนะครับ สุดท้าย ให้ท่านเอาคนที่กินเงินเดือนภาษีประชาชนไปทำงานส่วนตัวไม่ได้ทำงานรับใช้หน่วยงานราชการต่างๆมันผิด เช่นไรบ้าง ผิดกฎหมายมาตราใดบ้าง ผิดระเบียบในองค์กรของท่าน ข้อใดบ้าง มีคำพิพากษา อาญาออกมาแล้ว เป็นเคสตัวอย่าง แบบไหนบ้าง มันเห็นคาตานะครับ พร้อมกับคลิปวิดีโอ อย่างเหนียวแน่น ชัดเจน ใครอยากได้ก็บอกมานะครับ ใครอยากได้ก็บอกมา เรา ในนามของกลุ่มพรรคใหม่ อากาศสวัสดีสมาชิกเพื่อนๆในนามของเพจพรรคใหม่ด้วยนะครับเพราะว่าคลิปนี้ก็คงจะ เพจพรรคใหม่ก็คงจะต้องแชร์ไปในเพจด้วย เพื่อนๆคิดเห็นประการใดนะครับในการที่ คน ที่ เป็นเจ้านายระดับสูง เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตน นำบุคลากรในหน่วยงานของตน พร้อมรถราชการ น้ำมันก็ของหลวง อุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ก็เป็นของหลวง นำออกมา ทำงานส่วนตัว โดยเฉพาะ มันอยู่ในวันและเวลาราชการ มันมีความผิดเช่นใดบ้าง ผิดระเบียบผิดกฎหมายข้อใดบ้าง หนำซ้ำ คำพิพากษา ศาลฎีกา ก็เคยมีคำพิพากษาดังกล่าวมาหลายเคสหลายอะไรแล้วแต่ทำไมถึงยังกล้าทำกันอยู่นะครับ ทำไมถึงยังกล้าทำกันอยู่ พี่หนุ่มก็ไม่เข้าใจนะ แล้วเราประชาชนคนธรรมดาทั่วๆไป เรารู้สึกอย่างไร หรือมันกลายเป็นธรรมเนียมปฏิบัติกันไปหมดแล้ว ซึ่งกู ใหญ่อ่ะกูโตอ่ะ ใครก็ทำอะไรไม่ได้กูใช้ให้ลูกน้องกูไปทำอะไรก็ได้ แต่ถ้าเกิดใช้ไปทำงานหลวง นะงานราชการนอกสถานที่มันก็ยังโอเคนะ แต่อันนี้ที่พูดคุยปราศัยคืองานส่วนตัว ไม่ใช่งานหลวงไม่ใช่งานราช แล้วออกมาเนี่ย ทำเรื่องออกมากันว่าอย่างไร มันจะต้องมีเรื่องอะว่าจะออก นอกสถานที่ไปทำอะไร เอารถหลวงออกไปทำอะไร มันต้องมี การเขียนรายงานไว้ตั้งแต่แรก หรือก็เขียนไปตรงๆงั้นแหละว่าออกมาทำอะไรใครทำอะไรกูได้อะไรประมาณนี้เหรอ เห็นแล้วโคตรอึดอัด จริงๆแล้วก็ว่าจะเก็บเรื่องนี้ไว้ก่อนแต่พี่หนุ่มรู้สึกอึดอัด ขอให้ได้พูดออกไปบ้างแล้วกัน ไอ้เรื่องที่พี่หนุ่มเห็นหาตาพร้อมกับอัดคลิปวิดีโอไว้เนี่ย พี่หนุ่มจะได้ระบายให้เพื่อนๆฟัง ว่าความรู้สึกอึดอัดของประชาชนน่ะ มันเยอะแล้วนะครับ มันเยอะแล้วนะครับไม่ใช่ว่าคุณจะทำอะไรก็ได้ไม่แคร์สายตาประชาชนที่พบเห็น ประชาชนเขาไม่ได้โง่แล้วเพราะฉะนั้นเขาจะมีคำถามอยู่ ในสมองเขาอยู่ตลอดแล้วครับ เวลาเขาไปพบเจออะไรอย่างเงี้ย เขาก็ต้องมีคำถามอยู่ในใจอะว่าเฮ้ย มึงออกกันมาได้เหรอเนี่ยมึงออกมาทำอะไรกันเนี่ย เอ้ยมันเป็นงานของหลวงเหรอเนี่ย มาทำงานอะไรกัน ก็เหมือนอย่างที่พี่หนุ่มพบเจอแต่พี่หนุ่มแค่ ไม่นิ่งดูดาย ไม่ปล่อยปละละเลย ไม่ทำตัวเป็นไทยเฉย พี่หนุ่มก็เลยต้องเข้าไป พูดคุยสอบถาม ว่ามาจากไหนครับ มาทำอะไรกันครับ ใครใช้ให้มาทำเหรอครับพี่ อ๋ออย่างนั้นเหรอครับอย่างนี้เหรอครับอย่างนี้มันมีการพูดคุยถามตอบอยู่ในคลิปเรียบร้อยแล้ว ซึ่ง เราจะเก็บไว้ นะเป็นหลักฐานสำคัญ ในการที่ ใช้ ในการรณรงค์ ต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชัน ต่อต้านการเบียดบังฉ้อราษฎร์บังหลวง ซึ่งเราทีมกลุ่มพรรคใหม่ เน้นไปทางเรื่องนี้โดยเฉพาะ เพราะอะไรเหรอครับ เพราะงบประมาณปีปีหนึ่งที่ลงไป เสียให้กับ เงินเดือนของภาครัฐ สวัสดิการของภาครัฐ ซื้อเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ของภาครัฐ ลงไปในหน่วยงานต่างๆที่ขอกันเข้ามา มาจากภาษีของประชาชน ที่คุณเอาเงินภาษีประชาชนของออกไปจับจ่ายใช้สอยกันเนี่ย มันคือเงินภาษีประชาชนเพราะฉะนั้น มันจะต้องเอามาทำงานราชการเพื่อรับใช้ประชาชน ดูแลประชาชน มิใช่เอามาทำงานส่วนตัว ไม่น่าด้านนะทำไม่ได้นะครับ ไม่น่าด้านจริงๆทำไม่ได้เรื่องอย่างนี้เพราะฉะนั้น มันต้องหน้าด้านกันขนาดไหน มันจะต้องแบบ รู้สึกว่าตัวเองแม่งยิ่งใหญ่ขนาดไหน มันถึงกล้าทำถึงขนาดนี้ ข้าราชการตัวเล็กๆรับรองได้ไม่กล้าทำเพราะรู้อยู่ว่าผิดระเบียบผิดวินัย มีโทษ ถึงขนาดไล่ออก เพราะตัวอย่างมันมีให้เห็น นะครับ แต่อันนี้ สงสัยจะใหญ่โตนะครับ สงสัยจะใหญ่โตจริงๆ ถึงกล้าที่จะทำได้ถึงขนาดนี้ สัญญาณอาจจะไม่ค่อยดีไม่เป็นไร พี่หนุ่มก็เลยต้องขอพูดไว้บ้าง การเก็บอะไรไว้ ถ้ามันทำให้อึดอัดมันก็ต้องพูดออกไป แต่ คลิปเหตุการณ์สำคัญเราขอเก็บไว้ก่อน ให้เราทำอะไรจัดการอะไรให้มันดูเรียบร้อยก่อนนะครับพี่หนุ่ม ถึงออกมาพูดคุยกับพรรคพวกเพื่อนฝูงพี่ๆน้องๆนะครับให้ได้รับทราบรับรู้ว่ากระบวนการเช่นนี้ มันคือผิดระเบียบ ผิดวินัย ผิดกฎหมายนะครับ แล้วก็คุณต้องสำเนียก ว่าสิ่งที่คุณกินใช้นุ่งห่ม กันอยู่เนี่ยมันมาจากเงินเดือนของคุณซึ่งมาจากเงินภาษีของประชาชนทั้งประเทศ จะทำอะไรนะครับ ให้นึกถึงหน้าของประชาชนไว้บ้าง จะทำอะไรให้นึกถึงสายตาของประชาชนที่เขามองคุณดูอยู่ เขา จะพูด กับคุณ หรือจะเข้าไปสอบถามคุณเขาคงไม่กล้า แต่นับจากนี้ เราจะทำให้เห็นว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย มันก็สามารถทำได้ทุกคนทำได้ทุกคนสามารถทำเหมือนที่เราทำได้เราทำเป็นตัวอย่างให้เห็นว่าเราทำได้นะครับอย่าไปกังวลใดๆทั้งสิ้นอย่าไปเกรงกลัวอำนาจ อะไรหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่ต้องไปกังวลครับ เพราะเรามีกฎหมายคุ้มครองเรา เราทำอะไรไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดระเบียบ เราไม่ต้องไปกลัวอะไรครับนะครับ ทำได้ในฐานะที่เราเป็นประชาชน ผู้ เอาง่ายๆเป็นเจ้าของประเทศแล้วกัน เพราะว่าเราเป็นคนที่ทำมาหากินเก็บเงิน ส่งเข้าหลวงเสียภาษีเข้าคลัง เสียภาษีเข้าหน่วยงานรัฐ เพื่อให้หน่วยงานรัฐนะครับคณะ กรรมการบริหารงานทั้งหลายในฐานะของรัฐบาลเอาเงินภาษีของเราไปใช้ อย่างเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนและประเทศชาติ มิใช่เอาเงินภาษีของเราไปใช้ เพื่อประโยชน์ส่วนตนใดๆทั้งสิ้นมันผิด บอกไว้ก่อนเลยนะว่ามันผิด เอาบุคลากรในหน่วยงานเอารถของหน่วยงานน้ำมันหลวง อุปกรณ์หลวงออกมาทำ ประโยชน์ส่วนตน โดยเฉพาะในวันและเวลาราชการ มันผิดกฎหมายผิดกฎระเบียบ ผิดการปฏิบัติ ผิดจริยธรรม แล้วในองค์กรของคุณเนี่ย คุณปล่อยปละละเลยให้ออกมาทำอย่างนี้กันได้อย่างไร มีคำถามเยอะแยะ เดี๋ยวเราค่อยดำเนินงานนะครับจัดการทีละขั้นทีละตอน ตอนนี้พี่หนุ่มอยู่ตรง แยกองครักษ์แล้วเดี๋ยวกำลังจะขับรถผ่านด่านตรวจโควิด ก็เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูว่า ด่านยังมีอยู่อีกไหม เพราะว่ายังไม่ได้ยกเลิกนี่ถูกไหมมันก็ยังมีด่านอยู่แต่จะมีการตรวจไหม นะครับ จะออกมาตรวจตาผู้ที่สัญจรไปมาผ่านเส้นทางนี้เพื่อจะเข้าเมือง หรือไม่หรือตั้งกันไว้อย่างนั้นมานั่งกันอยู่ในเต็นท์ เล่นมือถือ ก้มหน้าก้มตาเล่นมือถือโดยที่ไม่ได้มองหรือตรวจตารถที่มันวิ่งเข้าออกในจังหวัด แล้วมันจะกลายเป็นด่านตรวจคัดกรองโควิดได้ยังไง แล้วที่มานั่งเนี่ยไม่ได้มานั่งกันอยู่ธรรมดานะ ได้เบี้ยเลี้ยงนะ ในหนึ่งด่านจะต้องมีเจ้าที่ตำรวจ เจ้าที่ทหาร เจ้าที่ฝ่ายปกครองนะ แล้วก็อสม. ประมาณสี่หน่วยงาน แต่ที่เราเห็นเนี่ย ขับผ่านด่านตรวจโควิดกันชิวชิวชิว เจ้าที่นั่งเล่นมือถือกันอยู่ข้างในเต็นท์เต็มไปหมด โดยที่ไม่ได้ออกมาตรวจคัดกรอง เดี๋ยวพี่หนุ่มกำลังจะผ่าน ก็เดี๋ยวจะกลับหน้ากล้องให้ดูว่ามีการออกมาโบกรถให้จอด เปิดกระจกรถดู สอบถามว่ามาจากไหนไปไหน มีการดูไหมว่ามันมีอะไรผิดสังเกตไหมในรถ มีพม่านั่งมาไหมนะ มีการโดยสารข้ามจังหวัด หรือว่ามีการโดยสารเดินทางมาจากพื้นที่สุ่มเสี่ยงไหม ดูซิว่าจะมีการเรียกรถพี่หนุ่มไหม ซึ่งเมื่อวานพี่หนุ่มก็ผ่านนะ ก็ไลฟ์สดให้ดูแล้วว่าไม่ได้มีมาตรการใดๆ เลย เดี๋ยวพี่หนุ่มจะกลับกล้องให้ดูครับ ถึงแล้วครับ ข้างหน้าเรานะครับ จุดตรวจ พ.ร.ก. ฉุกเฉิน ด่านตรวจจับโควิด คัดกรองโควิด ถึงแล้วครับ โบกไหม มีใครมายืนอยู่ อ้าว ป้ายหยุดตรวจล้มแล้วเนี่ย ป้ายก็ล้มแล้ว ไม่รู้ใครเฉี่ยวชน อยู่ไหนกันหมดครับ อยู่ไหนกันหมดครับ นั่งกันอยู่ข้างใน เล่นมือถือกันอยู่นะ ไม่มีตำรวจสักคน ตำรวจไม่มีนะครับ ผ่านฉิว นี่ถ้าเกิดกูมี นี่ถ้าเกิดพี่หนุ่มเดินทางมาจากพื้นที่สีแดง มีคนนั่งกันมาเต็มเลยนะ สมุทรสาครอีกสักห้าหกคน ผ่าน เกิดคนนั่งในรถแม่งมีโควิดขึ้นมา ซวยไหมครับ มันไม่ซวยแค่ตัวเรา มันซวยกันทั้งจังหวัด แล้วมันก็แพร่กระจาย มันแพร่กระจาย แม่งก็ต้องมีล็อกดาวน์อีกนะ ก็เสียหาย มันเกิดจากอะไรล่ะ ชั่วโมง สามกะ กะละ 8 ชั่วโมง แล้วได้เบี้ยเลี้ยงต่อหนึ่งกะ 120 บาท นำเงินมาจ่ายกับพวกนี้ รับรองเต็มนะ มันไม่ลงชื่อย้อนหลังเต็มไปหมดนะ เบิกเงินเบี้ยเลี้ยง แต่ที่เราเห็น มันเป็นเช่นไร ย้อนกลับมาสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ พี่หนุ่มพูดเรื่องอะไร หัวไว้นะครับ ว่าเจ้านายนำบุคลากร ไม่ใช่นำการใช้บุคลากรในหน่วยงานของตน ออกมาทำงานส่วนตัวข้างนอก พร้อมรถหลวง ในเมื่อรถหลวงน้ำมันมันก็ต้องเป็นน้ำมันหลวง พร้อมอุปกรณ์เครื่องมือของหลวง ออกมาทำงานส่วนตัว โดยที่ไม่ใช่งานของราชการ ในเวลาและวันราชการอีกต่างหาก โดยทางพี่หนุ่มถ่ายคลิปไว้แล้วนะครับ ถ่ายคลิปไว้แล้ว ก็สอบถามผู้รู้ครับ ก็กดไลค์กดแชร์ไปเผื่อผู้รู้จะมาบอกว่า ถามไปเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นนะ กฎหมาย ผิดระเบียบในองค์กรคุณข้อใด และเคยมีคำพิพากษาศาลฎีกาออกมาหรือไม่ ในการราชการนำรถหลวง ของหลวง อะไรของหลวงก็แล้วแต่ โดยเฉพาะนำบุคลากรของหลวงออกไปทำงาน มันผิดอย่างไรบ้างนะครับ มีอยู่ทั้งประเทศ ตายอย่าง เรามีหูมีตาเหมือนสับปะรด เพราะนั้นเราช่วยกันสอดส่องดูแลนะครับ การทำงานของภาครัฐ เพราะเราเป็นผู้ที่เสียภาษีเข้ารัฐ เพื่อให้จ่ายนะครับ เพื่อให้มันเป็นประโยชน์โดยรวมของประชาชน มิใช่ประโยชน์ส่วนตัวหนึ่งหรือองค์กรใดหนึ่ง สัญญาณมันไม่ค่อยดี โอเค สวัสดีครับ